เออมึงอะมันหมาเดือนแต่โดนเซตซีโร่เบียเหี้ยไม่เห็นมีใครเซตเหี้ยอะไรมึงยังไม่เซตมึงก็เซตซีโร่ทีดิ
ไอ้หนู
หรือมึงทำไม่ได้เพราะมึงเป็นขี้ข้าเขา ใช่ป่ะมึงทำไม่ได้เพราะมึงทำไม่ได้เพราะมึงแพ้ไง
อย่าคอนบวกสองสว่างเกิน
ถ้าเมืองเนี่ยกูแพ้แก๊งเดียวเลย
ก็มึงมาขี้แพ้ไงแล้วแล้วไหนกูแล้วกูแพ้กูยังอ่ะเห็นแบบยอมแพ้มึงเลย
ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยมึงมึงเคยเล่นกับใครหรือยังไม่ต้องถามว่าชนะมึงเคยเล่นกับใครหรือยัง
เพราะเนี่ยสภาพ
ชีวิตมึงเคยได้ไฟไหม
พี่ตีเอาเอาแรง
มึงถึงแพ้เขาเพราะว่ามึง
พี่ตีต้องใกล้กว่านี้พี่ต้องใกล้กว่านี้ต้องใกล้กว่านี้พี่ตี
หวานเลยดิ โอ้โห คนตกเกาะใช่ไหมล่ะตรงนั้นน่ะ
พวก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 ส่งพวกขยะ
พูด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 มันชัดก่อนเหี้ยแก่ไอ้สัตว์พูดไม่ต้องกระตุกตะกุกตะกักเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยพูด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 ไอ้เหี้ยพูดมันชัดใจจริงโง่
นี่คือมีดี
อ่อนเนี่ยเนี่ยเขามาล้อมึงเนี่ยเหมือนมันเป็นตัวตลกไอ้เหี้ย
ได้เหี้ยอะไร
มันไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอกแก๊งมันจะแตกแล้ว
กดกดกฎหมายแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่แก๊งมึงมีคนมากกูถามจริง
แตกมันแก๊งมันแตก
หรือว่าแก๊งมึงจะแตกแล้วแบบโอ้ยเฮ้ยแก๊งจะแตก
ทำให้มันแตกทีนี้ไหนไหนทำให้มันแตกทีนี้แบบว่าทำให้กูแบบไปขอยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ย
เรียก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 แก๊งเรียกเรียกแก๊ง
หรือว่ามึงปัญญาทำเหี้ยอะไรได้ปะ
เรียกเรียกแก๊งมาดิเรียกแก๊งมาไอ้เหี้ยเนี่ย
กูจะยืนเงียบไปบึงนะแล้วเดี๋ยวกูอยากรู้มีปัญญาทำเหี้ยอะไรได้
แก๊งมึงมีปัญญาปะ
หนึ่งมาปะ
เนี่ยกูให้มึงลุมนะสองหนึ่งเอาปะ
ไม่มีปัญญาไหม
ไม่พันกับเหี้ยสุดเทามาเนี่ยกูให้มึงสองหนึ่งเอาเปล่า
เงียบกับเหี้ย
เยี่ยมหาอะไรเยี่ยมหาอะไรเยี่ยมหาอะไรจะหลุดเหรอไอ้แกเหี้ยอะไรเยี่ยมหาเยี่ยมหาเยี่ยมหาหลุดเหรอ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 จะหลุดเหรอเก็บอารมณ์ไม่ถูก
แล้วเรื่องของ
ยังหลุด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 ยังยังยังนี่ไปได้บัญชีป่ะไปได้บัญชีป่ะไปได้บัญชีป่ะ
เยี่ยมหาเยี่ยมหาอะไรหรอเยี่ยมหาอะไร
เยี่ยมหา
ไอ้เหี้ยแก่
เนี่ยมามา
เงียบหาอะไรเก็บอารมณ์ด้วยนะ
แล้วแล้วมึงจะเรียก
แล้วมันจะเงียบหาแล้วมันจะเงียบหาแล้วมันจะเงียบหา
มีโครงการแบบฮึบ
ฮึบก่อนฮึบก่อน
เก็บอารมณ์หน่อยขอร้อง
ฮึบเร็วฮึบ
คุยอะไร
เหี้ยเหี้ยร้องเมื่อวานมึงโดนตำรวจตีมึงก็ไปรวมกับโอนี้ไอ้เหี้ยไอ้ขี้กากเหี้ยอยู่แกคนเดียวไม่ได้ควายทำไมอ่ะ
อะไรแล้วไงแล้วไงเนี่ยไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว
เหี้ยอะไรแกยังขี้กาก
จริง เอฟ ซี จริง เอฟ ซี
จริง เอฟ ซี จริง
อยู่เร็วอะไรเหี้ยอะไร
จริง
รู้เรื่องคุยอะไรบ้างไอ้สัตว์
สถานการณ์อยู่สถานการณ์นี่เอฟ
เหี้ยโนเนมบอกฟอร์มอยากจะมี เอฟ ซี อยากจะมีข้างไข่เดิน
ก็มึงนี่ไง เอฟ ซี นี่ไงก็มึงนี่ไง เอฟ ซี นี่ไง
ดูดิเขาเต้นให้มึงแล้วอ่ะเขาเต้นให้มึงแล้วอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
รู้เรื่องพวกกูดีจริงว่ะ
เอออยู่ดีมาแบบเป็นรู้เรื่องรวมโอนนี่เหี้ยอะไรของมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
เอาดิเอาต่อดิ
จะมึงไป เอฟ ซี จัด
เอฟ ซี จริงว่ะมึงตัวจริงเลยว่ะ
มวยฟรี มวยกันวัดฟรี
เอาเงียบ เงียบ
เสือกคุยอะไรอีสัตว์
search อยู่ search อยู่ search ครับได้
เอาเหี้ยอะไร
กูทำเหี้ยอะไร
อะไรเสือกคุยอะไรแล้วมึงเสือกคุยอะไรแหละอีสัตว์เอาเวลาที่แหลมใส่กูเหมือนที่มึงพูดอะให้พูดให้ชัดก่อนควาย เออกิ๊บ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 เป็นเหี้ยอะไรแดกแล้วก็จิบเข้าไปหลายสัตว์ถ้าพูดมันชัดดีควาย
มันไม่มีอะไรนะเหี้ยจริง
มึงจะด่ากูทำเหี้ย
อะไรแล้วมึงเสือกคุยอะไรมึงจะเสือกทำเหี้ยอะไรอีควาย โง่ที่คิดเหี้ยเสือกแล้วเวลาตัดไปแล้วคุยอะไรเออ อีเหี้ย ร้องดีสัตว์
ว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้วอนี่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยพูดเลย
แล้วกูด่า
แก๊งแตกชัวร์
ด่ากูทำเหี้ยอะไรไอ้ควายแล้วด่ากูหาคุยเลย
ไอ้เหี้ยแบบไม่มีเหี้ยอะไรจะเสียชีวิตมัน
อะไรอะรวม
คุยอะไรแก่
รวมนี้อะไร
ไม่เออแล้วไปรวมกับโรนี้อะไรวะ
คืออะไรวะ
ไอ้สัตว์มึงไม่ได้ยินมันพูดไอ้ควายหูหนวกไอ้แก่ตัดเบ้าเหรอ
พูดไม่มีใครพูดเรื่องโอนนี้เลยด่ามึงไม่มีใครพูดเลย
คิด
ไม่มีใครพูดเรื่องโอนนี้เลยแต่ด่า
เป็นเหี้ยอะไรเยอะ
เออไม่มีใครพูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลมดิเหี้ยอะไรโอ้ยความสนับโชว์ต่อยกูทีนี่อีสัตว์
เก็บ
เหมือนมึงเลยแจ็คเราด่าเหมือนมึงเลยอ่ะเรามาด่าเหมือนมึงจัด
มึงมึงนี่เริ่มหลุดมาทีละนิดทีละน้อยนะชีวิต
เอออยู่ดีก็หลุดพูดมาก็มาพูดเองพูดเองคุยอะไรเฮียยาว
มี
ร้องดีร้องดีสัตว์ไป
เหมือนแจ็คก็ด่าเหมือนแจ็คที่หาย
บอกพี่เหี้ย
เนี่ยไม่ไม่ถ้าเกิดแก๊งมาเดินต่อมันไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอกแก๊งมันจะแตกไง
จริงจริงพี่จริง
เออมันจะแตกแล้วมันน่าจะเหลือมันคนเดียวนั่นแหละในแก๊ง
เออเราคุยไปเรื่อยๆแต่มันก็หลุดออกไปเหี้ย
เอา
มันกล้าเปล่าไม่มึงสองหนึ่งอะมันกล้าเปล่ากล้าเปล่า
มัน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 ไม้ค้ำเสาบ้านนะที่กลาง
คุณตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจกับคุณหมอเขารอฟัง
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
เออเออเอาต่อเดียวต่อเดียว
คุณตำรวจครับ
เอาดิเอาดิเอาดิไม่ไม่ถามเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรอยากจะคุยกับมึงต้องพูดกับมึงตลอดเวลามึงเหงาคุยเลยว่าแก๊งมึงเขาไม่คุยกันเอง
ไม่มึงรู้ได้
คุณตำรวจไปไปคุยกับคุณตำรวจอะไป
รู้ได้ไงคนนี้
พูดเยอะ
คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
คุณตำรวจ
รู้ได้ไง
เหมือนแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คไก่แจ็คลงกันละ
มึงรู้ได้ไงกูแก๊งอะไรแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูกับโอนี้อะไรมึงรู้ได้ไง
ก็เพื่อนมึงใส่สูทไอ้ควาย
รู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงว่าโอนี้เกี่ยวอะไรแล้วโอนี้เกี่ยวอะไรแล้วโอนี้เกี่ยวอะไร
ที่ตรงข้ามมาใส่สูทไอ้
ไม่แล้วโอนี้เกี่ยวอะไรโอนี้เกี่ยวอะไร
รู้มั้ง
แล้วโอนนี้เกี่ยวอะไรไหนน้องน้องพูดดี
อะไรคุย
โอนี้เกี่ยวอะไรโอนี้เกี่ยวอะไร
เถียงไม่ได้แล้วคุยเลย
กูถามว่าโอนี้เกี่ยวอะไร
อย่าร้อนอย่าร้อน
ถามว่าโอนี้เกี่ยวอะไร
อยู่เลเวลยัง
ตอบกูสิโอนี้เกี่ยวอะไร
ทำไมจะหนีทำไมลงแบงล่างมึงไอ้ตั้ม
แล้วโอนี้เกี่ยวเหี้ยอะไรตอบกูว่าโอนี้เกี่ยวเหี้ยอะไร
มึงโง่
เออมึงไปรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย
รู้อะไร
มึงเก่งเดี๋ยวโอนี้เกี่ยวอะไรเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ย
เกี่ยวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยด่าพวกกูอยู่ไปด่าโอนี่เฉยสัตว์ยาอ่อน
บอกไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไปเรื่อย
นี่นี่คืออะไรหาเรื่องเชื่อมโยงเพื่อแบบลุมตีอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่จำเป็นไม่มีเรื่อง
มึงมาเลยมึงมาสองหนึ่ง
ด้วย
มึงมาเลยมึงมาเลยมาเลยสองหนึ่งเลยมาเลย
ไม่มึงฟังมึงฟังพี่นะมึงหัดเจียมกะลาหัวบ้างไอ้เหี้ยชีวิตมึงมีเหี้ยอะไรบ้างมึงมีคอนแค่บวกสองแกงแกงก็แตกชีวิตมีเหี้ยอะไรบ้าง
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยปัญญาอ่อนพูดได้ชัดใจเรื่องต่าง
สรุปเรื่องโอนี้ยังไงนะโอนี้ยังไงนะ
พยายามพูดให้กูฟังเลย
มันเหมือนเหมือนมึงไก่เจ็ดลงกันไอ้แจ็ค
เดี๋ยวดีแล้วดิหาทางเชื่อมโยงกูแบบให้กู
ไม่ลุมกูหน่อยลุมกูหน่อย
ไม่รู้
กูบอกให้มึงลุมให้กูอยู่นี่ไง
พร้อมกันเลยใช่ปะ
ไม่
กูบอกให้มึงมาลุมกูนี่ไง
จะพูดอย่างเดียวทำไม
หาทางเชื่อมโยงดิหาทางเชื่อมโยงดิเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยไม่กูต้องเชื่อมโยงหรอกถ้าเกิดกูจะเอาจริงอะ
ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงมีปัญญาทำเหี้ยอะไรบ้าง
นี่มันก็มันก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หาเรื่องให้แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันไปหลุดใส่โอนี้โอนี้ลุงแม่ง
อะไรอะไรไม่
ที่นี่หนึ่งจุดศูนย์นะครับไม่มีเชื่อมโยงนะครับมันใส่ได้เลยนะครับอย่าโอ้ครับ
โอนี้ได้ไง
เออ
อย่างโง่ไอ้เหี้ยแม่งหลุดออกมา
เล่นเป็นปะเนี่ย
โยงไอ้สัตว์
เชื่อมโยงอะไรถ้าเกิดจะใส่หนึ่งใส่ได้เลยไม่เกี่ยว
สภาพนี้มันแตกแล้วไอ้เหี้ย แก๊งมันแตกแล้ว
ไม่ไม่เปิดเลยเร็วเร็วนี่ไงไม่ลุมไม่ลุมไม่ลุมเนี่ยไม่ลุมเร็ว
ให้แตกทีดิ
โอ้ยมันมันไม่แตกหรอกชีวิต
มึงใส่สูตรเลยก็รู้ไงมึงใส่สูตร
มีปัญญาไอ้เหี้ย
เลย
มึงใส่สูตรดิมึงใส่สูตรดิ
เจอมีปัญญาไอ้
ไม่มึงใส่สูตรปั๊มใส่สูตรปั๊ม
ไม่มีเหี้ย
แก๊งผีแก๊งงู
เสียเวลาว่ะไก
มึงเป็นได้แค่ผี
เออเสียเวลานี่ขนาดนี้นี่มึงบอกว่าแบบกูไม่ฆ่านู่นนี่นะแต่แก๊งมึงแบบลุมตอม
เสียเวลาปะเสียเวลาโพกระเทียมปะเสียเวลาโพกระเทียมปะ
เหี้ยทำ
ไม่ก็ก็ดี
ทำไมรวยแล้วทำไม
ไร้ค่าแต่แบบไม่ต้องแบบต้องมาเสียเวลาคุยกับกูแบบสี่ห้าคนไหนเจ๊เอ๋อไอ้สัตว์
เด็กเดินมึงอ่ะ
ต้องมาแบบ ขนาดด่ากูคนเดียวยังแบบเงียบไอ้เหี้ยแล้วต้องเรียกเพื่อนไปช่วยพูดแล้วมันบัวไม่เป็นคุยอะไรไอ้สัตว์
มึงมาขยะไอ้เหี้ยกูรู้
ไอ้สัตว์นั่นเนี่ย
ชีวิตมันไม่มีอะไรเสียเข้าใจปะ
เหี้ยสัตว์เหี้ยอะไรไอ้ควายตอนแรกโทรหาใครแล้ววิ่งไปไหนอะใครอะ
อะไรอ่ะ
ไม่ไปคุยกับมึงเสือกพี่อะไรล่ะ
เออเหี้ยนะมึงพูดไม่หยุดเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงเอออะไรอ่ะมึงร้อนอะไรอ่ะน้องพี่งง
ด่าผู้หญิงยังฮา
พี่งง
ด่าผู้หญิงยังฮาไอ้เหี้ยเนี่ย
จะได้ไม่หลอน
มันด่าผู้หญิงฮาจัดไอ้เหี้ย
กูหนึ่งมึงสิบแบบไม่ไหวกับกูอะไรอย่างเงี้ยป่ะเท่ป่ะเอาราชาไปเลยป่ะ
แบบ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 ว่าหนึ่งหนึ่งจบรอกูไปซะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
แบบนี้ป่ะ
อีกไม่นานท้าต่อยหน้าโรงพยาบาลเนี่ยต่อยหนึ่งหนึ่งกูบ้าหนึ่งหนึ่งกูบ้าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยตรงนี้
จบโล
ไม่จะได้โม้เพื่อนไอ้เหี้ย
กูบ้า
แม่งแม่งสิบคนกูหนึ่งไม่ไหวกูสักคนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเท่ป่ะมึงเอาราชาไปเลย
ดูดูแล้วน่าจะยาวนะครับทางโรงพยาบาลมีบัฟขายนะครับมีบัฟขาย
ยกราชาไหมให้มึงเลย
เอาปะขายนะครับดูแล้วน่าจะยาวครับมีบัฟขายนะครับ
อยากฟังยาวๆมีมาหาขาย
บัฟขายนะครับมีห่านขายด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่มี
เฮ้ยเอาหาไปดิ
มีมีบัฟขายนะครับไหนครับมีใครเอาบัฟครับบัฟอาหาร
เป็นสีผมอีกแล้ว
อะไรครับ
มีใครเอาอาหารไหมครับมีมาม่าครับมีมา
นะครับ
บัฟร้อย
อยากได้คันดำ
เมื่อกี้นี่บัฟร้อยนะเมื่อกี้นะบัฟร้อยของแท้
มีมีบัฟแบบยืนนานๆด้วยนะครับหลายชั่วโมงเลยนะครับ
หนูจะได้นอนไหม
ไม่ได้นอน
หนูว่าหนูต้องไปนอนแล้วเดี๋ยว
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ชนหนักมันชนหนัก
ขึ้นไฮเวย์
เดี๋ยวไปเจอมาในโรงพยาบาล
นั่นเนี่ย
นี่เกมใส่อุตสาห์
นี่
ไฟพี่ออกได้ทางเดียวครับ รอข้างหน้าเลย
ต่อยกสองนะครับ มีบัฟขายนะครับ ใครอยากยืนนานๆนะครับเดี๋ยว
ส้มอย่ารอ
พี่อาตีกับคุณแจ็คกี้สวัสดีครับ
ไม่สรุปไม่ใช่มันอ่ะทรงนี้
ไอ้เหี้ยกูกูฮามันจัด
หนึ่งจบโลกูไปเหี้ยอะไรอย่างงี้ป่ะมึงป่ะ
เออ
กูฮามันจัดตอนมันด่าตอนมันด่าผู้หญิงอะตอนมันด่าลูกไอ้บอสอะโคตรฮาไอ้เหี้ยด่าฮาจัดแบบว่า ด่าอย่างผู้หญิงไง ด่าด่าจนอีกเถียงไม่ได้ไอ้เหี้ยปกติผู้หญิงจะชนะปะ
ไม่เอามาดิ
เออ
ไม่เอามาดิ
ขึ้นรางรถไฟ
แล้วนะพี่
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเถียงไปเหี้ยอะไรอะไรเงี้ย
โอเค
ด่าเหมือนแจ็คไอ้แจ็คไอ้เจ๊อะ
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เธออะไรเงี้ยรวมกันอะ กวยฮาแบบลั่นอะ
ผมให้เขา
แล้วมันด่าไปไหนได้ไอ้สัตว์อะไปไหนได้ไอ้สัตว์อะ ไปไหนได้
บทเป็นส่วนลูกใคร
ไปฟังกันไป
ทำบทเป็นส่วนลูกใครอะพี่
เอาไอ้เหี้ยมึง search มึง search มึง search คำด่าอยู่เหรอเฮ้ย แบบไอ้เหี้ยมึงได้ได้แค่รัวไม้ใส่กูก็ได้นึงจบโลกป้าพวกมึงอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแก๊งเล็กก็แหละ เป็นเหี้ยเริ่มพร้อมกันหรือเปล่าโง่
แก๊งเล็กเหี้ยอะไรมึงไม่มีปัญญาถีบตัวเองขึ้นมาหรือเปล่า
เหี้ยเริ่มพร้อมกันหรือเปล่า
เริ่มก็เริ่มพร้อมกันเฮีย
กูเนี่ยกูเนี่ยกลับไปต่ำที่สุดกูเคยกลับมาแล้วไอ้เหี้ย ทำไมหรอ
เลยเลย
สภาพแก๊งแตกแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างงี้หรอหนุ่ม
แหมตำรวจเขามาช่วยกัน
เอ้า
ไอ้เหี้ยเลี้ยวมาพอดีเหี้ย
ไม่มันมันไม่มันมันมัน Google อยู่ หาวิธีออกจากตรงนี้ที
มันหลบมุมดีจริง
ด่ายังไงให้เป็น boxing ที่สุด
ตามเลยนะ
บวกหนึ่ง
How to แรปยังไงให้ชนะเจ็ดคน
สะพานข้างล่าง
ตกพี่พี่ตกนั่งเหมือนเดิม
ๆเอ้ตกข้างล่างเหมือนกัน
หมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไปกูแบบเหี้ยกูไปฟรีไมค์กับพวกเหี้ยไม่มาเว้ย แต่ไอ้เหี้ยสิบหนึ่งแบบเอากูไม่ลงแต่แม้แม้แต่นิดเดียว
มันจะเชื่อมโยงกับ story โอนี้
เอางี้เดี๋ยวกูให้ราชาฟรีไมค์มึงเลยปะ ราชาฟรีไมค์อะมึงเอาปะ ดังหนึ่งเลยมึงอะ
แบบไม่ไม่ไม่กูไม่แต่นิดเดียวอ่ะเพื่อน
ดินครับดินดินดิน
มาแล้ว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 ไหนอันไหนต่อดีต่อดี
เงียบแล้วเนี่ย
เงียบไปแล้ว
มัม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 
มันเงียบไปแล้วเนี่ยมันหา
เฮ้ย
หาคำด่าอยู่แล้ว
เร็วมาฟังเลยนี่
How to เป็นวัยรุ่น boxing
เฮ้ยเราอุตส่าห์รีบมาฟังเลย
ครับสุดแล้วเขาสุดแล้วนะ
อะไรนะครับ
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นสะพานครับ
อยู่แน่นม
โอเวอร์ไปโอเวอร์ไปดักหน่อย
โทษทีครับโทษที
เงียบทีเหงาเลย
แต่เอาจริงๆนะเว้ยถ้าเกิดแก๊งมันเดินต่อมันไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอกอันนี้คือหมดหนทางแล้วก็คือแบบ
รอดรอด
หมด
คนเดียว
ความหวังนั่งน้ำตาลิน
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับ
ทำไว้เมื่อกี้คนรถผม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไปเหินเหมือนเดิมล้อข้างล่างล้อข้างล่างคนนึง
โอ้ยเหี้ยมันช็อก
เดี๋ยวผมรอล่างสุดก็ได้ครับ
รออยู่ครับล่างสุด
ไอ้หนุ่ม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโหย
รออย่างนานเลย
เห็นแล้วพี่
บนสะพาน
อยู่บนสะพานพี่บนสะพาน
บนสะพาน
เคสไป
อยู่เนี่ย
ตกตกมาแล้วตกมาแล้ว
ลำคอแตก
ตกข้างล่างตกข้างล่าง
หรือว่ามันยืนหลับอยู่
มาล่างสุดละเห็นละ
เดี๋ยวผมบัฟให้ก็ได้นะอย่างเงี้ย
มันดื้อจังวะคันเนี้ยคันนี้มันดื้อจัง
ไม่โนเนมในสัตว์สิบหนึ่งด่า
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
วันไหนโอ้ย
ใช่เหรอด่านโนเนมด้วยเหรอ
ขอถามที่แก๊งพี่มีเนมหน่อยได้ไหมครับว่าพี่แก๊งอะไรครับพี่ ไม่ไหวกับพี่จริงครับฟรีไมค์พี่แม่งสุดจ้า
นะเขาเหลี่ยมไหน
ฟรีไมค์แม่งพี่แม่ง
เตะไปยังเดียววะหลังซ้ายที่ผมยิง
หลังหลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
ผมดักนะ
เหมือนเดิมพี่
ไอ้เหี้ยบอลเทนไม่หมดลูกหลานของสิบคนมันเจอกูฟรีไมค์สวนกันไปมันเงียบหมดเลย
เออแบบว่ามันมันกระตุกกระตักอ่ะมันบอกเราติดอ่าง
ขวาแตกหลังขวาแตกเหลือเหลือหน้าสองล้อ
หน้าซ้ายแตกเหลือหน้าขวาแล้วเดียว
ใกล้พี่เขาใกล้พัง
จะไปเอาอะไรกับใครอ่ะ
ไปล้อเร็วไปล้อเร็ว ไปล้อดิ
เบาเบาเกินอย่าเบาดิดังๆขอดัง
ไปล้อดิ
ระวังนะ
ไม่ต้องไปล้อ
เหลี่ยมเหลี่ยมจัดไอ้เนี่ย
พี่มึงทำอะไรอ่ะ
คนเนี้ย
ๆขอดังๆขอดัง
ตะกี้นี่ยังไม่ได้ยินเหรอ
ไม่สรุปแบบนี้ป่ะมึงทำอะไรป่ะแบบแบบไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะหนึ่งหนึ่งกูจบ
แค่ฟอร์มแบบเกาะคนอื่นเกาะคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อะไรก่อนอะไรอ่ะ
มึงไม่มีใคร
เหี้ยอะไรมาอะไรเหี้ยแบบเหี้ยอะไร
เรื่อย
เหมือนเหี้ยอ่ะหรือเหี้ยอะไร
ด่า
คุยต้องคุยด้วยตลอด
ด่าเองร้อนเอง
ต้องให้คุยด้วยตลอดเลยไงเหงาคุยเลย
ตลก
คุยกันเองไม่เป็นไง
ไอ้ก็
แก๊งมึงเขาไปคุย
มึงมันโง่ดีไงสรุปมึงใส่สูตรตีกับพวกกูเนี่ยให้ลุมสองหนึ่งเหรอปะมึงมีปัญญาปะเนี่ยไอ้เหี้ยแบบให้ลุมเลยแบบให้ลุมเลย
ไม่มีปัญญาบอกชื่อแก๊งมันเลยไอ้เหี้ย
หรือว่าแบบแก๊งมึงไม่มีตัวตนหรือว่ายังไง
ไอ้เหี้ยจะมีชื่อแก๊งอยู่ตรงท่อนิ้วตีนอ่ะก้มลงไปดูดิไปไอ้เหี้ยแก
ไม่มึงมีตัวตน
ลงไปเรียนต้อนิ้วตีนกูดิไป
ไม่พี่ถามว่าเองมีตัวตนหรือเปล่า
เดี๋ยวนึงเอารองเท้าให้
มีป้ามีป้ามีแบบมีตัวตนป้าแบบแบบมีมีชื่ออยู่ในเมืองอะไรเงี้ยแบบมีแบบเอ้ยเขาเรียกขานก็แบบเออแก๊งแก๊งกูนะอะไรเงี้ยมีปะหรือว่าหรือว่าไม่มีหรือว่าแบบไม่
นี่ถอดถอดเท้าให้แล้วไปไปเรียนซอกนิ้วตีนเดี๋ยวบอกชื่อแก๊งให้
ไม่หรือว่าหรือว่าแบบหรือว่าแบบไม่มีคน
เร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวบอกชื่อแก๊งให้ไปเร็ว
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
เร็วเร็วเรียนซอกนิ้วตีน
มึงมึงพูดมึงพูดกูฟังนี่แบบหนึ่งหนึ่งจบโลกูไปสัตว์อะไรเงี้ยมึงทำให้ดูเลย
ไหนมึงด่ามึงด่า
ไปไปรถบ็อกซิ่ง
อะไรเนี่ย
ให้กูคุยด้วยตลอดเวลาเหี้ยอะไร
ลองดูลองดูแก้เขินไปทีนึงถอดรองเท้าแก้เขินไปทีนึง
ไม่ได้ถอดเท้าแก้เขินถอดมึงเลียซอกนิ้วตีนไม่ดีหรอไม่ดีหรอมึงเบาหรือเหี้ยให้มึงเลียซอกนิ้วตีนกูแล้วเดี๋ยวกูบอก
พูดดีพูดดีหนึ่งหนึ่งจบโลกูไปสัตว์พวกมึงก็ได้แค่ลุมแหละเอาดิ
ซอกนิ้วตีนกูแล้วเดี๋ยวจะบอกชื่อแก๊งให้ไอ้หน้า
จบจับจบจับจบจับเป็นที่อะไรอ่ะ
เย้ปีใหม่เย้ปีใหม่ปีใหม่
ลามโคตรคมอ่ะลามโคตรคมอ่ะแล้วโคตรแบบพันลายโคตรหนักอ่ะพันลายโคตรหนักอ่ะ
พันลาย บทล็อกฟรีไหมตัดที่กูแค่พูดแล้วบอกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนพวกนี้บอกกูฟรีไหม
เหี้ยโคตรคมอ่ะโคตรคมอ่ะนี่เขาพูดมาจากไหนวะเฮ้ยโคตรคมอ่ะ
นี่อ่ะ Google ตะกี้ตะกี้เงียบไปตะกี้ Google ตะกี้
แล้วแล้ว
สรุปมึง เอฟ ซี กูมั้งอ่ะกูจะได้อันนี้อันนี้ฟรีนะ
ฮัลโหลเดน
มันไปดู YouTube หาคำมาแรปอีกแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยยืนแก้เขินแล้วนะไอ้เหี้ยแบบยืนยืนเขินจัดอะไอ้เหี้ย
ยืนหาคำด่า
อ่า how to ยังไงให้รามดีที่สุด
ด่าไงได้เข้าตัวเองก็พี่
ไอ้อะไรที่มึงบอกว่าไอ้เหี้ยชอบกดจากแก๊งเล็กอะไอ้เหี้ยมึงมึงมึงรู้ได้ไงว่ากดจากแก๊งเล็กอะไอ้เหี้ยฮะไอ้เหี้ยเริ่มก็เริ่มพร้อมกันนี่อะทุกอย่างก็เริ่มพร้อมกันหมดมึงมึงเอาสิทธิ์ที่อะไรมาวัดว่าแก๊งเล็กแก๊งใหญ่มันมึงมันแก๊งเล็กหรือมึงเป็นแก๊งที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือปัญญาในการอัพทีแอคทีฟตัวเองวะ
กระดาษเกิ
หรือว่าไงหรือว่ามึงใช้สมองไม่มีหรือว่าเหี้ยฟ้าไม่เป็นหรือไงหรือว่าชีวิตอยู่ได้แค่นี้
ถ้าไม่เคยลงจุดต่ำต่ำที่สุดอะอย่ามาพูดไอ้น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นะเหี้ยเนี่ยที่กูบอกโดนเซติโร่มาเนี่ยเนี่ยคนเมื่อกี้
คุยใครอะ
เนี่ยคนเมื่อกี้บอกที่ต่ำสุดมาเป็นคนบอกกูว่าโดนเซติโร่
ทำไมอะ
ก็ใช่ก็เพื่อนมึงถามว่ากูรู้ได้ไง
อะไรกูถามเรื่องโอนี้รู้ได้ไง
ไม่ไม่ก็ไม่อะไรก็เมื่อกี้กูพูด
จะหลุดอะไรเนี่ยเอาตั้งเอาตรงนี้เอาตรงนี้
ไม่ เมื่อกี้ไงที่แบบ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็ชวนกูไปหน้าเวทีอีกไม่เอา
ถามถามเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วเพิ่งมาตอบ
เหี้ย
เหี้ยอะไรเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เหี้ยบ้าปะเนี่ย
ไปอยู่ทำไมอะใครเขาไปบังคับมึงกู
อะไรนะอะไรนะ
พี่ก็พี่รู้วิธีการพี่รู้วิธีการหลบหลีกการโดนปั่นหัวปะ
ทำไมนะ
วิธีการหลบหลีกคือห้ามตั้งคำถาม
เหรอ
ใช่เลยพี่ดูเนี่ยมันปั่นได้ปะ
เออไม่แต่พี่เอาเอาบัฟหน่อยดิแจ็คซื้อบัฟหน่อยดิ
ได้เลย
ตายแล้ว
มันมันสลับกันนี่วะเนี่ย
พี่อาติยะเปา
ใช่ครับ
หนูขอเบอร์พี่เป๊ปซี่หน่อยได้ไหมคะ
เป๊ปซี่น่าจะไม่เข้าอีกนานเลยอ่ะ
ใช่ครับอีกหลายวันเลย
อีกหลายวันเลย
ส่งให้ละ
เรื่องอะไร
หนึ่งสองหกเก้าเอ้ยหนึ่งหกสองเก้าพี่หนึ่งหกสองเก้าหนึ่งหกสองเก้า
หน่วยงานคิดเก้าพันนะน้อง
ใช่ใช่ใช่ถ้าตั้งคำถามปุ๊บจะโดนสวนทันทีเลย
มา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 
หรือไม่ก็ตั้งคำถามได้แต่
มาเลยหมา
เสียงดังๆข่มมันอะ
เอาเอาไปไหนเอา
พี่ไปแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วพี่ดูดิ
เสียงดังๆข่มพวกแม่งอะเวลาเวลาตั้งคำถามอะเบื่อไอ้เหี้ยอาเธอร์ไงที่มันทำอะ
ไอ้เหี้ยแม่งด่าด่ามันด่ามันจัดไอ้เหี้ยเนี่ยแรปมันจัดอ่ะตอนแรกกูลั่นเลยไอ้เหี้ย